ทวีความร้อนแรงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ใน Man Hot Star Thailand 2023 The Reality Project เปิดตัวผู้เข้าประกวดและผนึกกำลังร่วมกับแบรนด์ชั้นนำในวงการบันเทิง ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่สู่วงการบันเทิงไทย พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันภายใต้ความร่วมมือของคุณชิดชลธารชัยสิงห์ กรรมการผู้จัดการบริษัทกริดคอนซัลแทนท์จำกัด ร่วมกับคุณธนัท หรินทจินดา กรรมการผู้จัดการบริษัท IDO Conception จำกัด และคุณณัทภัทร มูลเหลา กรรมการผู้จัดการบริษัท IDO Conception จำกัด โดยการประกวดในปีนี้มาพร้อมรูปแบบการประกวดแนวใหม่ภายใต้คอนเซปต์เริ่มต้นใหม่ให้ไกลกว่าเดิม Believe in New Possibility ภายในงานแถลงข่าวนั้นได้มีการเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันหรือ Dreamer 29 คนสุดท้ายอย่างเป็นทางการ โดยที่มีความแตกต่างความสามารถที่หลากหลายในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนายแบบ นักแสดง และการเป็นศิลปินไอดอล ร่วมส่งกำลังใจและลุ้นไปพร้อมกับรอบที่จะเกิดขึ้นกับ Man Hot Star Thailand 2023 The Showcase ในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ พร้อมโชว์พิเศษ Moss Bank จาก Star Hunter Entertainment และรอบสำคัญกับรอบตัดสิน Man Hot Star Thailand 2023 The Spirit Night ในวันที่ 29 ตุลาคม 2566 โดยจะเกิดขึ้นณ Ultra Arena Hall ชั้น 5 at Bravo BKK.
เป็นงานแถลงข่าวครับของการประกวดMan Hot Star Thailand นะครับ 2023 ก็คืออาจจะมีคนที่รู้จักเวทีนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่านับกันจริงๆ คือเวทีนี้เป็นปีที่ 2 ของ Man Hot Star Thailand นะครับ ก็จริงๆ วัตถุประสงค์หลักก็คือหาตัวแทนประเทศไทยนะครับ ไปแข่งขันต่อที่Man Hot Star International ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะครับ ในงานแถลงข่าวครับผม รูปแบบของปีนี้
แตกต่างมากค่ะแตกต่างเลย
ก็ ค่อนข้าง แตกต่างเลยครับเพราะว่าอย่างที่
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านได้ follow page หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นว่าเราจะแบ่งสายความสามารถของน้อง ๆ ออกเป็น 3 type อย่างเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมครับ ก็จะมีไอดอลด้วยศิลปินนักร้องนะครับ มี นักแสดงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยหัวใจหลักของเวทีนั่นก็คือโมเดลนายแบบครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้น้องๆ ได้แสดงความสามารถได้กว้างขึ้น แล้วก็เต็มที่ขึ้นครับ คอนเซปต์ของการประกวดก็อย่างที่เราตั้งสเปคไปเลยเนาะว่า ใครถนัดด้านไหนเป็นหลักก็ให้คุณโชว์มันออกมา แต่ถ้าเกิดใครทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง นั่นก็คือข้อดีก็เป็นโอกาสต่อไป เกณฑ์การคัดเลือกใช่ไหมครับ ก็ เมื่อวันที่ 7 กับวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เราก็จะมีการถ่ายทำรายการไปแล้ว 2 EP นะครับ ซึ่งในแต่ละ EP ก็จะมี Challenge ของโมเดลนะครับ ของไอดอลของ actor มาเป็นตัววาง ซึ่งเกณฑ์การแข่งขันหรือคะแนนต่างๆเนี่ยมันก็จะมาจาก mission แต่ละ mission ด้วย รวมไปถึงการเก็บคะแนนในรอบ Preliminary ด้วยนะครับ แล้วก็รอบ Final Competition ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าง Preliminary เนี่ยเราก็เพิ่มความพิเศษเข้าไปนิดนึงตรงที่เราจะใช้คำว่า The Showcase Preliminary Competition นะครับ ส่วนรอบ Final เนาะเราก็ใช้คำว่า The Spirit Night นะครับ Final Competition ครับ ก็คะแนนก็จะอยู่ทั้งในรายการในเทป Reality ด้วย แล้วก็อยู่บนเวทีด้วยครับ ยากครับ
จริงๆต้องบอกว่า
ไม่ง่ายเลย
ยากกว่าการทำประกวดไปเลยทั่วไปครั่บเรียกว่าแบบเคยผมเคยทำการประกวดกันมาหลายปีอะครับก็พอมาจับ
ทั่วไปใช
loop ที่มันเป็นเรียลลิตี้จริงๆอะทุกขั้นตอนต่างๆมันเยอะขึ้นแล้วก็ การที่จะเราอยากทำเรียลลิตี้เพื่อให้ทุกคนน่ะได้เห็นพัฒนาการของเด็กจริงๆได้เห็นการแข่งขันจริงๆไม่อยากให้ทำเก็บตัวโดยที่แบบไม่เห็นคะแนนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเรียลลิตี้เป็นอีกอย่างอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะสนุกกับทุกคนได้ด้วย
ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นตัวเทปเลยอะครับ ก็คือ 6 EP แต่ถ้าเกิดว่ารวม prelim กับ final เข้าไปด้วยทั้งหมดก็จะนับเป็น 8 ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ อย่างวันนี้ถ้าสมมุติว่ามีใครได้อยู่ต่อในช่วงท้าย เราก็จะรับชม EP 1 ไปพร้อมกัน ซึ่ง EP 1เนื้อหาของมันก็คือเราจะทำความรู้จักกับน้อง ซึ่งน้องก็จะมาออดิชั่น ออดิชั่นในที่นี้หมายถึงว่ามาแสดงความสามารถที่ตัวเองมีในด้านนั้นๆ หรือใครที่อยากจะลองเปลี่ยนสายหรือลองทำน้องก็จะได้ลองทำ เพราะว่านอกจากการที่เราจะทำการแข่งขันแล้วอะครับ เราก็จะมี director จากสถาบันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Red Modeling นะครับStar Hunter Entertainment แล้วก็ KPN Music Academy เข้ามาสอนเข้ามาเวิร์กช็อปให้น้องๆ ได้ลองในสิ่งใหม่ๆ ด้วย จริงๆ ต้องบอกว่าในปีนี้ด้วยความที่ระยะเวลากับเป็นโมเดลอยู่ อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดให้คนทางบ้านมาร่วมโหวตก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยกับผู้ชมด้วยครับ ถ้ามันต่อยอดไปได้ในปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะครับ
ใช่
เราอาจจะให้ผู้ชมหรือคนดูทางบ้านมีส่วนร่วมตรงนี้มากขึ้น เพราะว่าจริงๆต้องขออนุญาตแนะนำท่านนี้ก่อน
<chuckles>
คือถ้าสมมติว่าอยู่ในสายของการประกวดอาจจะเห็นหน้าบิ๊กอยู่บ้างเห็นหน้าพี่โก้อยู่บ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านนี้พี่เกรซนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่จะมา
ค่ะ
collab นะครับในการประกวดของเรา ซึ่ง ทำในเรื่องของระบบ IT อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
entertainment อยู่แล้วด้วยใช่ครับ
อ่า
ก็ เนื่องจากว่าต้องบอกว่าคอนเซปต์งานนะคะ เนื่องจากว่าทางพี่บิ๊กพี่โก้เองกับเกรซเนี่ยมาร่วมมือกันจับมือกันทำเนื่องจากพี่โก้กับพี่บิ๊กเนี่ยก็ช่ำชองเนาะในวงการของการประกวดอยู่แล้ว
อืม ใช้คำว่าช่ำชอง <laughs> ได้ได้ได้
ส่วนเกรซ ช่ำชอง ใช้คำว่าช่ำชอง
ครับ
ก็เกรซเองเนี่ยก็คืออยู่งานเบื้องหลังมาโดยตลอด ก็คือเรา คือบริษัทหลักอะค่ะ Grid Consultant ทำ Software House เป็นเรื่องของระบบ IT ต่างๆ รวมถึงเอาจริงๆ Grace ก็มีงานบางอย่างนะที่ขออุบไว้ก่อน ที่เป็นส่วนของ Entertainment ด้วย ซึ่งเราอาจจะแบบไม่ได้รู้จักคุ้นเคยกันในโลกปกติ เพราะว่างานของ Grace ส่วนใหญ่จะอยู่ในโลกออนไลน์ เรามา collab กันรวมกัน เราก็เลยจัดเวทีขึ้นมาในคอนเซปต์ใหม่ เราลองมาเล่นอะไรที่มันเป็นกิมมิคใหม่ๆ ดูว่าแบบผู้ชมจะชอบไหมนะ กับการประกวดผู้ชายที่ไม่มีคำว่าเหมือนเดิม ลองฉีกกันเลยไปดูสักรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนี้นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Man Hot Star ปีนี้กลายเป็น Reality Project ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าในพูดของในส่วนของรางวัลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเงินสดตอนนี้คือตัวแทนประเทศไทยของเราจะได้รับเงินสด
200,000
200,000 บาทนะครับแล้วก็รองอันดับ1 50,000 บาทรองอันดับ2จะอยู่ที่ 30,000 บาทแล้วก็ในแต่ละสายของแต่ละแขนงของ The Best Idol The Best Actor The Best Model อย่างเงี้ยครับก็จะมีเงินรางวัลรอซึ่งในส่วนของการต่อยอดของการทำงานต่อไปครับแน่นอนว่าคนที่
ต้องบอกว่า
ได้ The Best
ต้องบอกว่ารางวัลนะคะถ้าเป็นตัวเงินน่ะเรามีให้อยู่แล้วเรียบร้อยแต่ว่าที่มันเป็น
อืม
Reality Project ความสนุกของมันก็คือสิ่งที่น้องจะได้ระหว่างทาง
อืม
เพราะเราค่อนข้างจะเปิดโอกาสเปิดกว้างมาก เหมือนที่เอา KPN เข้ามา เอา Star Hunter เข้ามาเอา Red Modeling เข้ามา
ครับ
นั่นแปลว่าสิ่งที่น้องจะได้มากกว่าเงินรางวัล รอน้องๆอยู่
นั่นคือ โอกาส
โอกาสหลาย
ด้วย
ๆ อย่างที่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่าง Reality หรือเปล่านะ ไม่ทราบ อันนี้ต้องรอดูนะคะ
หลากหลาย
น้องๆผู้เข้าประกวด
หลากหลายจริงๆ
หลากหลายหลากหลายสไตล์จริงๆครับหลากหลายสไตล์จริงๆเพราะด้วยความที่
หลากหลาย
ถ้าเกิดว่ามีใครได้ติดตามเพจอยู่บ้างเราทำการขยายเวลารับสมัครถึง3รอบ
อืม
ซึ่งเราก็พูดตรงๆเลยนะครับเราแบบไม่หมกเม็ดไม่สร้างภาพใช่ครับขยาย3รอบเพราะ จำนวนคนน่ะได้แต่ศักยภาพบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงหรือบางทีอาจจะยังไม่เข้าที่แต่ในช่วง รอบสองรอบแรกอันเนี้ยจำนวนก็ยังน้อยอยู่เพราะเขายังไม่ get กับคอนเซปต์
เพราะว่ามันใหม่
ที่เปลี่ยนใหม่
ใช่ยัง
จริงๆใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่
ที่เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่เราคือจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ยครับคือมีหลากหลายกระแสเหมือนกันเปลี่ยนทำไม ทำอะไร ทำ
ออกมาแบบไหน
ทำเพื่ออะไรทำออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ
ก็หลังจากที่เราถ่ายทำไปแล้ว 2 EP
อือหือ
ภาพมันก็ชัดเจนขึ้น หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ชมกันนะครับ ความคาดหวังจริงๆอ่ะเราต้องการให้น้องๆมีพื้นที่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าที่เราดึงแบรนด์ต่างๆเข้ามาอย่าง Red Modeling Star Hunter หรือ KPN นะครับหนึ่งแน่นอนคือเราอยากให้เด็กๆอะได้เจอกับคนที่มีศักยภาพจริงๆที่สามารถที่จะบอกน้องได้จริงๆแล้วก็คัดเลือกน้องได้จริงๆสองประเด็นที่สองที่เราร่วมกันกับ partner ทั้ง3ท่านก็คือเรามีปลายทางสำหรับเด็กทั้ง3แนวนะครับถ้าสมมติว่า Red Modeling ได้ที่1ของ Best Model ทาง Red Modeling จะพาไปเจอเอเจนซี่เมืองนอกเพื่อไปเดินแบบ ต่างประเทศครับ อย่าง Star Hunter Star Hunter เนี่ยถ้าที่หนึ่งของ Best Actor ศิลปินดาราก็จะได้ไปแสดงซีรีส์ในปีหน้าของ Star Hunter แล้วก็อย่างของ KPN Music อะครับมันเป็นโปรเจกต์เพื่อเดบิวต์ส่งไปเกาหลี
เกาหลี
ใช่ครับซึ่ง KPN ก็จะทำคอร์สต่างๆ1ปีเพื่อพัฒนาเด็กคนนั้นขึ้นมา เราเลยคิดว่าจริงๆปลายทางของการประกวดที่ดีอ่ะมันจำเป็นจะต้องให้ผู้เข้าประกวดสามารถประกอบอาชีพจริงได้
มีอะไร
มีทางให้
มีอะไร
รองรับ
เดินต่อ
รองรับ
ประมาณนั้น
ตัวกองเองก็วางแผนกันอยู่ครับว่าเอ้ยเราก็คิดว่านอกจากที่จะมี
ค่ะ
partner แล้วตัวเราเองก็ยังมีโปรเจกต์แนวทางต่างๆที่อยากจะทำให้มันเป็น
ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก
ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่า1โปรเจกต์ที่สามารถพูดได้เลยตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปเป็นร่างที่สุดก็คืออย่างน้อยก็คือเป็นซิทคอม
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ ซึ่งซิทคอมตรงนี้คือ
อ่าฮะ
น้องๆทั้ง 29 คนต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเราตั้งใจ 30 คน แต่คือ accident ไป 1 คนนะตอนนี้จะเหลือผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขัน 29 คนนะครับ ซึ่ง 29 คนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาร่วมงานกับเราเสมอนะครับ อยู่ที่ว่าบทบาทหรือช่วงเวลามันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเราก็จะได้รับชม EP 1 นะครับ เป็นที่แรก
รอบพิเศษ
ก่อนใคร
ครับ
เพราะว่าใน channel ของเราเราจะอัปโหลดในวันพรุ่งนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนนะครับ เปิดใจยอมรับนิดนึง เพราะว่า ด้วยความที่ทีมงานหลังบ้านเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะครับ คือ
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
พยายาม หมายถึงว่าพยายามหาอะไรใหม่ๆ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
มา
ค่ะ <laughs>
merge มาทำมาให้มันแตกต่าง โอเคมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใหม่เลยหรือว้าวเลยเรียลิตี้ใครๆก็ทำเคยมีคนทำมาอยู่แล้ว แต่ณโปรเจกต์ที่เป็นเรียลิตี้ที่ กล้าทำแบบ3 type ใน1เวทีอ่ะมันก็เกิดความยากลำบากก็อยากขอให้ทุกคนคอยติดตามแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็บอกได้ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้ติได้เราจะได้
ใช่ครับ
เอาไปพัฒนา
เอาไปพัฒนาต่อ
ใช่
นะครับ แล้วก็ส่วนช่องทางการรับชมก็อยากให้ กดไลค์นะครับแฟนเพจนะครับ Facebook Man Hot Star Thailand นะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP ต่างๆ เราจะอัปโหลดใน YouTube Channel Man Hot Star House นะครับ แล้วก็ทั้ง 8 EP ทั้งหมดจะสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน AIS Play นะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปี ยังไงก็ฝากด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ
อ่า ใช่
TikTok TikTok TikTok
<laughs>
TikTok ของเรานะครับ ก็คือ Man Hot Star Thailand ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
รบกวนติดตามไว้หน่อยนะคะ
TikTok TikTok Thailand ก็เป็นอีกหนึ่ง partner ที่มา collab กันในปีนี้นะครับ ก็น่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันกับน้องๆอีก 29 คนด้วยครับ